ไม่มีสี พี่น้องจึงค่อยทิ้งเลยครับ ให้พี่น้องลองใช้ลองรักษาดู ปกติเราขายกันชุดละ50 บาทครับ วันนี้ให้พี่น้องเราเอาไปกินเอาไปรักษาในราคา 3 ชุด 100 บาท 3 ชุด 100 บาท ลองใช้ลองรักษาดูแล้วพี่น้องจะรู้จักสรรพคุณสมุนไพรไทย ว่าให้คุณประโยชน์ในการรักษาได้ดีอย่างไร คนไหนที่กินแล้วรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น อยากได้อยากติดตามอีก ต้องการจะซื้อยาอย่างนี้เอาไปรับประทาน ที่อยู่ตามนามบัตรของผมมีครับ ที่อยู่ตามนามบัตรของผมมีครับ ท่านเขียนจดหมาย แล้วก็ส่งรายละเอียดสั่งซื้อตามที่อยู่ได้เลยนะครับ ในนามของนายสำรองสุภาวงศ์เลขที่ 164 หมู่ที่ 18 บ้านโนนสวรรค์ ตำบลสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร รหัสไปรษณีย์ 47110 ครับ ก็ลองเขียนไปนะครับ ส่งไปแล้วเราจะส่งยามานะครับ ตามที่อยู่ที่ท่านแนบไปนะครับ หรือว่าท่านจะโทรสั่งซื้อก็ได้ครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 081 179 3913 ครับ 081 179 3913 ครับพี่น้อง